สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมบ่าวนิพลนะครับผม พา FC นะครับพา FC มาเที่ยวงานร่มเกล้าแฟร์ 2025 นะครับผม ระหว่างวันที่ 13 ถึง 25 ธันวาคม 2568 นะครับผม เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชมบรรยากาศด้านในงานนะครับผมว่ามีร้านค้า ร้านดังร้านไหน มาในงานนี้บ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้านไม่ดังก็ มีเยอะนะครับโอ้โห สำหรับงาน ร่มเกล้าแฟร์นะผมก็จะจัดทุกปีนะครับของเดือนธันวาคมนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับผมในโซน ของกินนะครับ มีหลาย ร้านมากนะครับผม เริ่มต้นก็จะเป็นน้ำลำไยน้ำมะพร้าวน้ำเก๊กฮวยนะครับผมแล้วก็นี่ กระเพาะปลาก๋วยจั๊บขนมจีนสี่ภาคนะครับ ก็มาเที่ยวงานกันได้นะ เยอะนะครับ เยอะมากทุกคนร้านนี้ ขนมจีนสี่ภาค เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ก่อน เดินไปทีละฝั่งนะครับทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำลำไย ซื้อ2แก้วแถม1แก้วน้ำลำไยสดนะครับ ตามไปด้วยโค้กวุ้นนะครับ โอ้โห ร้านนี้ เน้นๆ ข้าวหลาม นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หมูกระทะนั่งกินนะครับ นี่ไง สโลแกนของเรา ทุเรียนหมอนทอง ข้าวกะเพราไข่ดาว กะเพราแซ่บ อ๋อนี่ แซ่บอุบล ส้มตำยำนะครับ ทุกงานต้องมีครับ
ลงได้เลือกได้เลยจ้า
แมลงทอดนะครับ ตักละ20 บาทนะครับ นี่ ปลาหมึกย่าง นัดหมึกย่าง นี่อะไรเนี่ย พรธนา ไก่ย่าง กำแพงเพชร ไก่ย่างทรงเครื่อง ไก่ย่าง ร้านค้าเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกาลัด อ๋อ นี่ไง เกาลัด นี่ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเยาวราช น้ำมะพร้าว นี่เขาเรียกว่าขนมอะไรนะ ขนมถังแตก โอ้ อันนี้อีกแล้ว ร้านยำ ยำปูทะเล แตก คนลุมเหมือนเดิม ก็จะประมาณไอ้นี่นะครับเนี่ย นี่ไง ป้าพีแมลงทอด ก็หมูกรอบ วันนี้ FC น่าจะลายตาแน่นอนเลยครับนี่ ลูกชิ้นย่าง นี่ สำหรับวันนี้เป็นวันแรกนะทุกคน คนเยอะมาก ก็มาเดินเที่ยวงานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ย่างสำริดร้อนๆฉ่ำๆ อันนี้ก็หมึกย่างนี่แหละไม้ละ20 บาท ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ใช้ไม้ใหญ่20 บาท เลือกได้เลือกได้ นี่เป็นหมี่ ผัดหมี่โคราช นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้าน ร้านยำแมงกะพรุนนะครับยำทะเล นี่ เรียกว่าขนมอะไรนะ ครับ แมลงทอดอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เจ๊แต่ ยำรสเด็ด อันนี้ไข่หมึกทอด ไข่หมึกทอดน้ำจิ้มรสเด็ด งานนี้ก็จะมีแบบ อาหารทะเลเยอะนะครับ นี่เป็นแมงกะพรุนหัวกระสุน นี่เป็นไง ยำ ขนมเบื้องพระราม2นี่สายซาซิมิ
129ทุกกล่องเลย
129 บาท
กุ้งดองแซลมอนดองมีนะ
อ๋อเป็นร้านทะเลดอง อ๋อ นี่ไงนี่ไง ร้านหอยแครงยักษ์สวัสดีครับนี่มาขายทุกปีมาอีกแล้วครับวันนี้
ปีนี้
ปีนี้นำมาเยอะไหมครับวันนี้ปีนี้มาเยอะไหมมาทุกวันไหมป๋า
มาทุกวัน
มาทุกวัน นี่มาเจออีกแล้วครับร้านนี้หอยใหญ่มาก ตัวใหญ่จริง ดู อือหือ
ปีนี้หอยดีกว่าปีกาย
อะไรนะ
หอยแครงกว่าปีกายเยอะ
อ๋อ
หอย
ดีกว่าใช่ไหม
สดดี
อ๋อ
เป็นเลย
ครับป๋าบอกว่าหอยปีนี้สดกว่าปีที่แล้ว
เท่าไหร่ดีครับ
โอ้ดูลูกค้า ครึ่งโล120 บาท ลวกให้มีน้ำจิ้มให้เรียบร้อย
ครับ หยิบช่วยได้นะจ๊ะ ต้องเก็บมา เท่าไหร่ดีครับ
ตัวใหญ่ ปีนี้ก็ใหญ่เหมือนเดิม ปีนี้ป๋าบอกวันนี้ป๋าขายราคาเดียวเลยสำหรับวันนี้วันแรกนะลูกค้าเยอะมากนะครับ
ทำราคามาให้เลยปีนี้
มีราคาเดียวเลยใช่ไหมป๋าปีนี้
ทำราคาเล็กใหญ่เท่ากันเลย
อ๋อเท่าใหญ่ดู ตัวบิ๊กๆเลย อันนี้ก็ราคาเดียวกันเหรอป๋า
ใช่ทำราคาให้เลย
อ๋อ ใหญ่มากวันนี้เดี๋ยวกลับ
เพราะเราขายให้เขากินเรื่อยเราก็ทำราคาคืนกำไรลูกค้าไปเลย
อ๋อครับป๋าบอกขายราคานี้ทุกปี ก็ตอนตัวใหญ่จริง ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเดินกลับมาอีกรอบนะครับป๋า นี่เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งร้านนะครับผมอันนี้เป็นร้าน อะไรวะ ปูนา ปูนา อันนี้เป็นมันปูเหรอครับเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ โมจิ นี่โมจิผลไม้ ผัดไทย โมจิผลไม้แล้วก็เป็นถังหูลู่ อ๋อ นี่ไง นี่ไงอีกหนึ่งร้าน ส้มตำไก่ย่างอุดรสามรสส้มตำไก่ย่างอุดรสามรสนี่ครับมาเลย มีส้มตำไก่ย่างแซ่บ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  โอ้โหของกินเยอะจริงครับ ร้านนี้ก็จะเป็นผัดหมี่โคราชเจ้าเก่า นะครับ นี่ก็ธนาชาใต้ เจ้าดังในต่อ อันนี้เป็นปูม้า ตัวละ20 บาทก็จะ ไซส์ พอดีนะครับ อันนี้ก็เป็น ยำ หอยนางรม มีลูกชิ้น ติดมัน เนื้อก็จะเป็นเนื้อเป็นลูกชิ้นย่างนะครับ ก็จะเป็นถังฮูรูอีกหนึ่งร้าน นี่อะไร อันนี้เกาลัด เกาลัดเกาลัด ไข่ปิ้ง นี่ไง ยำลูกชิ้น เยาวราช ไก่ย่างนิตยา ไก่ย่างนิตยาเจ้าดัง
นี่ตัดอันนี้ออก
ก็ไม่รู้ว่าพอจะต่างกันแต่ไม่มีเหตุผลอะ อะไรที่สมเหตุสมผล
ตัดตรงนี้
ทุกอันเลยเหรอ
ไม่ความหมาย เพราะว่า
อยู่ในวัยขึ้นม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยอยู่ในวัยที่จะต้องเรียนหนังสือหนักมาก แต่พี่
โอ้ออกมาเที่ยวงานกันได้ทุกคนเยอะจัด เกือบเต็มทุก เกือบเต็มทุกล็อกเลยอ่ะ อันนี้อีกแล้ว โมจิ โมจิผลไม้ ปีนี้ นัดหมึกย่างนี่ ลง3ล็อกเลยนะทุกคน คือ ลง3ล็อกเลย เขาเป็นหมึกย่างเจ้าดังอยู่แล้วนะครับ ไม้ละ20 บาท25 บาท30 บาท ตัวใหญ่ เป็นย่างเตาถ่านก็จะได้ความหอมความแซ่บนะครับ นี่ก็ ไก่เขย่า ผงชีส
รถกระดับเป็นรางวัลสอยดาว ของรับปีใหม่
อันนี้เค้กขนม เค้กผลไม้
เชิญเลยครับ
เรียกอะไร อะไรนะไข่ปิ้ง เอ้ย
มาเลยครับมาเลยครับมีตุ๊กตา น่ารักน่ารักมีหลากหลายรางวัลครับ
อ๋อ สำหรับโซนนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นร้าน
พนักงานของเราก็ น่ารักกันนั้นเลยครับ
มาล่า
เชิญนะครับ รางวัลของเรา
แล้วก็น้ำ
ใกล้จะออกแล้วครับรางวัลใหญ่จะออกแล้วเนี่ยไม่รู้วันไหนจะเป็นผู้โชคดีก็เชิญนะครับเชิญเลยครับ
ชา ตาช้าง อ๋อนี่สุดตรงนี้
20 บาทของท่าน
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ
มีค่า ได้ทุกบัตรทุกเบอร์ครับ ไม่มีบัตรไหนใบไหนที่ไม่มีครับเชิญเลยครับเชิญ
เครื่องเล่นเครื่องเล่น
แวะมาเลยครับแวะมาเลยครับ20 บาท20 บาทเร็ว
เครื่องเล่นแล้วก็สอยดาวการกุศล
มาครับมาเลขเข้ามาเลขเข้ามา 20 บาทเท่านั้นได้รางวัลทุกเบอร์
สอยดาวการกุศลชมรมคนรัก ร่มเกล้า
ได้3เบอร์ก็ได้3รางวัลครับมีหมดเลยครับมีทุกบัตรทุกเบอร์เชิญเลยครับมาครับมาเลขเข้ามาครับแล้วก็มาพ่อแม่พี่น้องก่อนจะกลับบ้านได้ของกินของนี้แล้วก็แวะมาเสี่ยงโชคกับเรา
สอยแบบไหนวะ เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค อ๋อรางวัลใหญ่มี
เป็นรางวัลสอยดาวการกุศลก็ว่าได้ครับเพราะว่าเรา
ตู้เย็นจักรยาน โซนนี้ก็จะเป็น
จัดงานขึ้นครับมาเป็นสอยดาวก็
ของเล่นนะครับ มียุค 90
เพื่อชมรม และเพื่อพ่อแม่พี่น้องของเรา
เขาเรียกว่าอะไรนะ รถบัมรถบัม
อาชีพหรือว่า อุทกภัยต่างๆแล้วก็จะเป็นการกุศลสอยดาวไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องของเราผู้ที่ได้ประสบอุทกภัยทุกด้าน
เครื่องเล่น